Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday พี่หนึ่งคนเดียวค่ะ โอเค ไม่เอาออกนะ
อะไรนะ
วันเกิดของใครขอให้มีสุขสมหวัง ที่อยู่ลำพังขอให้มีคู่สมใจ ที่มีคู่แล้วขอให้รักกันตลอดไป ใครคิดมีใหม่ขอให้รถไฟชนกัน Happy Birthday to you ที่เกิดวันนี้ทั้ง hap ทั้งปีก็แปลว่าความสุขสันต์ ทุกคนที่มาก็ขอให้ happy กัน ส่วนตัวฉันนั้น happy ทั้งวันทั้งคืน ยกแก้วขึ้นมาอวยพรให้อีกสักที ใครเกิดวันนี้ขอให้อายุยั่งยืน มีเงินเหลือใช้ปราศจากความทุกข์ขมขื่น happy ทั้งวันทั้งคืนมีรักยั่งยืนนิรันดร์ วันเกิดของใครขอให้มีสุขสมหวัง ที่อยู่ลำพังขอให้มีคู่สมใจ ที่มีคู่แล้วขอให้รักกันตลอดไป ใครคิดมีใหม่ขอให้รถไฟชนกัน Happy Birthday to you ที่เกิดวันนี้ทั้ง hap ทั้งปีก็แปลว่าความสุขสันต์ ทุกคนที่มาก็ขอให้ happy กัน ส่วนตัวฉันนั้น happy ทั้งวันทั้งคืน ยกแก้วขึ้นมาอวยพรให้อีกสักที ใครเกิดวันนี้ขอให้อายุยั่งยืนมีเง งินเหลือใช้ ปราศจากความทุกข์ขมขื่น happy ทุกวันทุกคืน มีรักยั่งยืนนิรันดร์
Birthday ปีนี้ก็พี่ขอให้ jet มีสุขภาพแข็งแรงและก็เจริญ การงานเอ้ย เอาใหม่พี่ขอให้ jet มีสุขภาพแข็งแรงและก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะสุขสันต์วันเกิดค่ะ โจสวัสดีค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
วันเกิดปีนี้ขอให้พี่โจมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้แต่งงานไวๆค่ะ
ขอให้พี่โจมีความสุขมากๆค่ะ ขอให้หล่อๆรวยๆค่ะ
เฮงๆค่ะ ตอนนี้ สมาชิกทุกคนรอพี่โจคนเดียวนะคะ เค้กพร้อมแล้วกับข้าวพร้อมแล้ว ทุกอย่างพร้อมค่ะ แต่เจ้าภาพไม่พร้อมค่ะ
เนี่ย พี่เจวันนี้วันเกิดพี่เจใช่ไหม Happy Birthday นะคะ เอ่อ ขอให้มีความสุขมากๆ คิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ว่างๆเมื่อไหร่พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เอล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 ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะภาษาอะไรอ่ะ เขียนอะไรอ่ะ คุยเราไม่รู้เรื่อง
Happy Birthday นะคะพี่เจ ขอให้พี่เจ มีความสุขในวันเกิด มากๆนะคะ ค่ะคิดใด คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ก่อนเพื่อนเลยเหรอต่อไหมอ่ะ ร้องเพลงเนี่ย
ก็เวลาทำงานก็อย่าดุมากก็แล้วกัน
อ๋อยะ
พอแล้วความในใจ
ระบายระบาย อะไร